นี่คือ 4 ของหายากในจักรวาลนี้ ข้อที่ 1 การได้อัตภาพเกิดมาเป็นมนุษย์ ครั้งหนึ่งเนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านทรงช้อนดินขึ้นมาเท่าปลายเล็บของพระองค์ แล้วตรัสว่าผู้ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเมื่อละจากโลกนี้ไปแล้ว จะมีโอกาสได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ยน้อยเท่ากับดินที่ติดปลายเล็บของพระพุทธองค์ ข้อที่ 2 ค่ะ การอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าเป็นของยากยิ่ง เพราะพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ต้องบำเพ็ญบารมี 30 ทัศเต็มบริบูรณ์ก่อน กว่าจะได้รับคำพยากรณ์ว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้า และแต่ละพระองค์นั้นใช้เวลายาวนานมาก อย่างพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยขนาดเป็นสายปัญญาธิกะนะคะ ต้องใช้เวลาในการสร้างบารมีมากถึง 20 อสงไขยกับอีกแสนมหากัปเลยค่ะ แล้วบางสมัยเนี่ยก็เป็นช่วงที่กัปว่างจากพระพุทธเจ้านะคะ สัตว์ทั้งหลายก็พากันมืดมน เพราะไม่รู้ข้อวัตรปฏิบัติ และไม่สามารถพาตนเองพ้นทุกข์ได้ ข้อที่ 3 ค่ะ การได้ฟังธรรม การได้ฟังธรรมเนี่ยดูเหมือนจะง่ายนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันยากค่ะ เพราะคนที่จะเปิดใจรับฟังธรรมะจริงๆเนี่ยมันมีน้อย คนที่มีสัมมาทิฏฐิจริงๆนั้นก็มีน้อย คนที่ได้รู้ได้เข้าใจธรรมะจริงๆนั้นก็มีน้อยยิ่ง และของยากข้อที่ 4 ค่ะ การนำธรรมะไปปฏิบัติใช้ในชีวิตจริง เช่น การให้ทาน การถือศีล การภาวนา ไม่ว่าจะเป็นสมถะและวิปัสสนาภาวนา เพื่อพัฒนาตนให้เป็นผู้มีความเห็นที่ถูกต้อง หรือเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐินั่นเอง และสุดท้ายก็สามารถยกระดับจิตของตนเอง จนสามารถหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนี้ได้ ฉะนั้นใครก็ตามที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา ได้มีโอกาสฟังธรรม และได้นำธรรมะมาปฏิบัติ จึงนับว่าคุ้มที่สุด และล้ำค่าที่สุดในการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอให้แชร์และแท็กคนที่คุณรัก ดิฉัน มายทาม คณพศ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ